ไป เฮ้ย ฐานบอสอย่างงั้นเหรอ นี่เขาใช้ตัวอะไรเนี่ย สีเหลือง epic อย่างนั้นเหรอ นี่แน่ๆเลย โอ้เรายังไม่เคยดู epic นี่นะ จะเป็นตัวที่ดูแพงซะจริงเชียว เฮ้ยเอาเบ็ดต่ำประมาณ600ต้องชนะสิ ทัชเชโร่ถึกยั้งลังเอาไว้ตรงนี้ แล้วเราใช้ บาลิสต้าเพราะมันแรงมากยิงมัน โอเค มาเยอะไป2ตัวพอตัวอื่นเราจะใช้เป็น มัสกิเทียไว้กัน5ตัว ยิงมัน เจาะไปติงไปไม่แม่นเลยไม่โอ้โหเขาตีแรงมาก เขาพังโล่เราอย่างง่ายได้ เฮ้ยโอ้โหนายยิงก็ไม่เห็นนะ น่าตาฉันเลย มืดอีกแล้วนะแกเนี่ยฉันไม่เคยโดนเลยนะ ตายกันตายไปแล้ว เป็นไงครับบอมแผลผมมึงแหละ นี่อะไรเนี่ย ไงบอมแผลผมมึงแหละ ยอดไหมล่ะ ต่อไป ใช้คาตาเพา2อันคาตาเพานี่น่าจะแพ้ตัวล่อนะครับผม เอาตัวล่อมาล่อเขาน่าจะเป็นสิ่งที่ดี และเขาใช้โล่ โล่นี้ต้องเจอกับ มัสกิเทียเลย โล่ก็เลือดเท่าไหร่นะโล่2น่าจะเลือด สัก500 600ได้500แล้วเขามีเกาะอีกหน่อยหนึ่งถ้าเรา ใช้นี่ยิงมัน ก็สักก็หลายดอกอยู่ แต่นี่ น่าจะยิงเข้าอยู่นะไม่เทียว่ายิงค่อนข้างแรง เฮ้ยไม่ใช่ไม่ฉันไม่จะเริ่ม ไม่นะ ไม่นะ ฉันไม่จะเริ่มซะหน่อยกดผิด ขอโทษด้วยแต่มัสกิเทียตัวรอด ของฉัน เอื้อ ตายแล้ว ขอโทษด้วย ต้องเอา ตัวที่วิ่งเร็วๆตอนนี้ ตีเร็วเท่ากัน จากการดูแล้ว เอานี้ไปดีกว่า นี่เดินเร็วกว่านะ เอาตัวเดินเร็วไปดีกว่าเราเยอะๆเลย นี่เราต้องรีแน่นอน มึงสู้ดู เดี๋ยวเข้าไปแทงมัน จ้วงมันจ้วงมัน เดินมาเร็ว เอื้อกระจายไม่เป็นไรหรอก เอื้อเป็นแล้วเลยตั้งตัวเดียวแย่แล้ว เอื้อ เอ้ยยังไม่โดน เอื้อเข้าเป้าเต็มๆผมเน้นๆ2ลูก มันต้องเป็นอย่างนี้สิ เอาใหม่ เอาจะตัวลอกกระเพราใหม่ ผมก็ได้ใช้เป็นแอคแทน จากการดูแล้วนะถ้าเราวางเยอะไปคาถาเพาก็ยิงกระจายหมด ถ้าเรามาหน่อยเดียวพอแล้วก็เอาตัวไปยิงคาถาเพาเป็น นี่มัสกิเทียตัวนี้ โอเค ครั้งนี้น่าจะชนะครับผม ยิงอะไรไปเนี่ยมัสกิเทียไม่เป็นเอ้ยมันยิงโดนอะไรไปสักอย่าง น่าจะเป็นโล่เนี่ยถึก เฮ้ยแตกไปแล้วโล่มาขวามาแล้ว สับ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 แตก โอเคผมชนะแล้วครับผม เย้ ครั้งนี้จะม้าและหอกกับแคนนอน แคนนอนนี่น่าจะ ใช่ตัวรอดอีกแหละ ตัวรอดสิ่งที่ดี เราจะยิงอันนี้มันให้พังก่อน แล้วใช้ ขวานมันดีนะเนี่ยมันทั้งถึกและตีแรงใช้กาดดีกว่าครั้งนี้ สักเท่านี้ และใช้หอกตัวหนึ่ง นี่ไงโอเค ยิงโอ้ นี่แกยิงอะไรนะมากิเทียทำไมแกไม่ยิงแคนนอนที่จะเลือกไว้ให้แกยิง ม้าไม่ตายด้วยกันแย่แล้วยิงมาแล้ว ยิงเร็วไม่นะ มันไม่ตายนะเอื้อไม่เอื้อมันจ้วงแล้วเอื้อแพ้แน่เลยอ่ะ ปัดกระแทงคนละทีสองทีเลยเข้าแบบติดต่อกันเอื้อแพ้ ไม่ เอาไหม ยักษ์ดีกว่าใช่ยักษ์เป็นตัวที่แข็งแกร่งและดูดี สักสองตัว ที่เหลือต้องใช้ตัวยิงรัวๆหน่อย นี่แหละ16เหมือนเดิม โอเค เอ้ยเฮ้ยมันยิงแรงมากเลยอะไม่นะไอ้ตัวรอดลืมไปเลย ยังไม่รอดแน่เลย ผมบ้าแล้วไม่นะ ไม่ปืนกลของผมตาย ใช่สิ่งที่ดีเลย รู้จักลุงหน่อย ถ้าตัวมายิงเจ้านี่ก่อนไอ้มายิงไอ้นี่มายิงอันนี้ ใช้ bomber สักตัวหนึ่ง ระเบิดไอ้ตรงนั้น ใช้ตัวแทงให้กับ แทงเลยเอาไปแทงเอาถึกไปเลย ตรงนี้หนึ่งตัว ให้ยักษ์ไปทีหลังอีกทีนึงตรงนี้ ตัวล่อเพิ่มไป โอเคเขาเนี่ยแหละ ตัวนี้แน่นอนระเบิดตุ้มโอ้โหไม่มีตัวอะไรตายชนะมาผ่านไปแล้ว ทุบไปมันตีโล่อยู่เอ้ยทำไมอ้าวทำไมแพ้ล่ะ ปืนกลยิงมันเหรอดีแต่ปืนกลยิงรัวมันเป็นตัวที่ดีจริงเชียวชนะครับผม ชนะ และครั้งนี้ก็ใช้โล่ และตัวอะไรเนี่ยขวานและ เจ้ากาเดียเตอร์ครับผม กับ หมัดมวย และธนู เขานี่ถ้าเราเอามัสกิเทียไปยิงเขา 3 ตัวให้โดนนะ แล้วฝั่งนี้เราใช้ อีก2 ตัว แล้วระเบิดตู้มัน ระเบิดได้ยิงแรงนะ200เลยสัก2 ตัว ไม่3 ตัว ทีนี้เราก็ใช้ตัวที่มันยิงรัวๆนี่อีกแล้ว เป็นตัวที่ดี เอ้ยเผลอลบมากิเทไปตัวหนึ่งโอเคกลับมา ลองดูเขานั่นแหละ ตุ้มเฮ้ยมันยิงซ้ำตัวเดียวกันอะ ไม่3ทีมมันยิงตัวเดียวกันหมดเลยนี่คือเรื่องดีเลยอ้าวชนะละ ก็ดี เฮ้ยขอใช้ยักษ์ ยักษ์นี่ต้องเจอระยะไกลต้องเจอปืนกล เขามีกาเดียเตอร์ด้วย ตอนนี้ก่อน นี่ผลอะไรเนี่ย มัสกิเทียยังงั้นเหรอ มัสกิเทียเราไปยิงเขาแบบไกล ตัวรอดสัก5 ตัว และ ใช้ขวานไปสับหน้ามัน เอาขวานไปตัวหนึ่ง อ่ะเต็มแล้วเนี่ยวะโอเคช่างมัน สับมัน เป็นคนยิงยักษ์มันเร็วเข้าฉันต้องแกมันทางฆ่ายักษ์แล้วเนี่ย เราจะต้องเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์นะเข้าใจไหม เร็วเข้ายักษ์เข้ามาแล้วยิงมันตายหนึ่งตายสองชนะ เย้ โอเคก็มาอีกครั้งหนึ่งเฮ้ยใช้โล่กันไว้แบบเต็มพิกัดอย่างเงี้ย จะสู้เขาด้วยอะไร ดูออกแล้วไอ้นี่มันยิงหมูเปล่ามันยิงหมูนี่นะ เอ้ยมันยิงหมูปะเนี่ย แต่อันนี้น่าจะยิงหมูแน่นอน ไปสักนิดสัก2 ตัว3 ตัว และใช้ เอาพลแท้งที่มีดำเอาพลแท้งเข้าไป ไม่สิมันเยอะไปมันแพง วันนี้แล้วกันชอบขวาน โอเคแล้วก็เอาหอกตัวหนึ่ง น่าจะดี ยิ่งโชว์ความแข็งแกร่งไหมเอื้อมันแตกกระจาย เร็ว ยิงจู้ปุ้ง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 กระจายมีแค่นั้นตัวเดียวน่าจะสู้เราไม่ได้ โชว์ความแม่นหน่อย โชว์ความแม่นเร็วเข้าเข้ามาแล้ว ปึ้งพอดีอย่างแม่นครับผม เฮ้ยเขาใช้มวยรอบยักษ์เลยอะ ยักษ์ได้ต้องเจอกับบาลิสต้าแต่เขามีตัวล่ออยู่อะ ตัวล่อได้เป็นตัวอันตรายจริงเชียว จากการที่ผมคือคิดไปแล้ว ต้องล่อให้มันมาอยู่รวมกันก่อนด้วยการทำอันนี้ไปอย่างนี้ เขาก็จะมาอยู่รวมกันแต่ใช้ตัวที่ไหนเพิ่มตรงนี้ พอเขาอยู่รวมกันปุ๊บ ระเบิดก็จะวิ่งมาถึงพอดี ลดหน่อยระเบิดก็จะวิ่งมาถึงตรงนี้ พอดีแล้วเราก็จะใช้กระเพายิงเขา แต่เยอะไปอ่ะไม่พอโอเค เรื่อยๆแล้วก็ตัวลอยตัวหนึ่ง ต้องดีแน่ๆยิง เรียกเขามาใกล้ๆกันแล้วระเบิดยิงมัน ตุ้มมาเลย ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม เฮ้ยแย่แล้ว อีกตัวนึงอ่ะยิงไปเร็วกันตะเภา สองทีเร็ว เอื้อตายพอดีชนะครับผม ต่อไป โคเซโร่อย่างนั้นเหรอ กันหอกเอาไว้และมีธนู มัสกิเทีย ก็ต้องล่อมัสกิเทียให้ยิงตรงนี้ ให้หมดก่อน และตรงนี้เราจะระเบิดมัน แต่ตอนการระเบิดเราต้องตัวแท็กก่อนให้มันล่อๆมากองกัน นี่ระเบิด2ตัว3ดีกว่า เรา4ตัวไปเลย ดีๆเยอะ เราจะใช้ แคนนอนยิงมัน และเอา อะไรดีอะ ตั้งเหลือ โล่อีกตัวหนึ่งโอเค ตู้มัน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  เอ้ยผมว่าไม่ค่อยดีเลยแต่จะแพ้ ก็ต้องยิงใกล้อ่ะไม่น่ามาไว้ไกลเกินไปเลย เอื้อแพ้ครับผม ระเบิดเยอะเกินครับผมระเบิดเสียของไปเยอะเลย ลดปริมาณระเบิดลงหน่อยเหลือ3พอ และแคนนอนยิงใกล้เกินไป แต่เขาแหละดีสุดแต่มันก็ดีแหละ โอเค2อัน300 บาทเราจะใส่เป็น เป็นเดินเร็วๆต้องนินจาแล้วกัน อีก3ตัวโอเค อ๋อนินจาจะปาดาวกระจายปาคุณนายไปดาวกระจายนี่หว่า เอ้ยคือดาบด้วยแสดงว่าเขาถ้าเกิดเข้ามาใกล้แล้วจะดาบฟันนะครับผม จะเรื่องค่อนข้างดี เพราะใกล้ก็จะดาบไปฟัน จะม้า ทั้งหมด12และยักษ์2ตัว ม้าเนี่ยเขาจะแตกๆแยกกันช่างมัน เราต้องฆ่าเอ๊ะติดเราเอางี้ เราต้องใช้ตัวล่อยักษ์ก่อนนะล่อม้าก่อนนะอันนี้ม้าตัวนี้ก็วิ่งตรงๆเลยกันนะม้าเอ้ย ไปม้ามาตรงกลางดีกว่าตรงนี้ น่าจะเป็นหนึ่งมาพร้อมกัน เราเปิดเตรียมเลย ส่วนยักษ์มันเจอ N16 ตรงนี้ การสอย แล้วก็ ให้หมดไปเลย16หมดเลย
บ้าเปล่าเนี่ย
โอเคอีก60 บาท อ่ะตัดธนูไป ตูมกระจาย ร้อยได้ดี มาหนีไปแล้วยิงมัน โอ้ย อยากน่าจะสู้ได้ครับผมเพราะว่าเรายืนอยู่ไกลแล้วเขาเดินมาช้ามาก แตก ตัวหนึ่ง แตกโอเคตายหมดครับผมชนะ ตอนที่19เอ๊ะคาราเพาเหรอ คาราเพาต้องเจอนี่ ตัวเติมตัวล่อ แล้วก็ต้องเจอกับมัสกิเทีย สอย ต้องมันเหลือ ใส่อาร์เธอร์ไปแล้วกันเยอะๆเลย ออกตัวหนึ่ง ออกตัวหนึ่ง ชาวโล่ใส่ไว้ โอเค เอื้อไม่ช่วยอะไรเลยโล่ แล้วมันจะยิงอะไรเนี่ยไม่โดนนั้นเลย โอ้โหหินไม่โดนเลยผม มันยิงเป้าหมายเดียวกันหมดเลยเอื้อธนูฉัน โอเคชนะครับผม20เฮ้ยเขาใช้ special ตัวที่2เลย ใช่ครับผมเป็นธนู3ดอก ยิงออกมาแค่3ดอก ก็ต้องซอยเข้าจากระยะไกลก่อน ถ้าแต่ว่าใช้ธนูอ่ะ ก็ต้องใช้โล่ถึกไว้ แล้วก็ตัวล่อ เราใช้คาถาเพายิงดีกว่า สองตัวเองเหรอเอาตัวนี้ดิอ๋อเอาตัวนี้โอเค ไปตรงนี้ โอเค อะไรตัวล่อดีมากดีมากคาถาเพา รอถึงยุ ตัวเอียแล้ว คือมันยิงไกลมากเลยโอ้โหยิงโคตรแรงด้วย เอื้อแพ้ผมก็ยิงไกลมากยิงแรงมากเลย แพ้ ว่าจะบอลิสต้าดีกว่าผม3ตัว ใช้ตัวที่มันตีได้เยอะหน่อย เช่นหอกนี่เป็นต้น เรามาร่อแทนแต่ตอนเพราะมันตีได้อยู่ อ่ะแต่จะขาไม่ได้ครับตัวนี้ เอือตายไปละ แทงมัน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  บอลิสต้ายิงไม่โดนเลยนะ เร็วมันจะยิงนายแล้วบอลิสต้า บอลิสต้าเหลืออีกนายทำไมอ่ะ เอื้อเอื้อไม่โดนแล้วโอ้โหก็ยังถึกทำให้ตายด้วยเอื้อโธ่กระเด็นไปเลย โอ้ตอนนี้ยากมากครับผม เราอัปเกรดอะไรได้ไหมลองไปดูสิ ผมอยากอัปเกรด M16 อะแพงไม่ได้มาคิดทีแค่แพงเหมือนกัน ก็ไปก่อน แล้วเกิดผมอยากได้ตัว epic อะ คือ 10,000 เพชร ชาติหน้าได้
บ้าเปล่าเนี่ย
ถ้าเกิดอยากให้ผมผ่านตัวนี้ผมคลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม ถ้าเกิดอยากให้ผมผ่านตัวนี้ช่วยกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม